อ่ะลงไปลูก
โอ้นมเปรี้ยวอยากขี่รถ
อ่ะลงนมเปรี้ยวลงลูกลง ลง
อ้าวมันรู้นี่
อืม
น่ะไอ้ต้นไอ้ต้นนอรออยู่นะ
ไปไหมลูกไปไหมเปรี้ยวมา
ไปไหม
มาลูกมา
ไปไหมไปไหม
มาขึ้นมา
มันจะขึ้นแต่น้ำแม่หอม
ขึ้นมา
นี่
ขึ้นนี่ทางนี้นี่ขึ้นทางนี้ลูก
พี่แม่บ้านนะ
ไม่อะ
มันไม่กล้าไปมันไม่
ถ้าบ่แม่นเรารถแม่บ้านมันจึงขึ้นอ่าไป
อ่ะไปไปลูกไปมา
ขึ้นกับพี่ติ๋วไง
มาหนูมา
ค่ะ เอา
มามามา รับพาไป
ไปแม่เปรี้ยวไป
พี่ติ๋วแกแดดร้อนอ่ะต่อ
เพื่อนมาขึ้นไปนั่งรอก่อน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาคันนี้
ยังมีครีมกันแดด
นิดเดียว ไปเถอะไปเถอะ
เออแล้วพี่ติ๋ว
พี่ติ๋วซ้อนหลัง
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียว
นะ โอ้เสียสละให้นมเปรี้ยวเลย
เวลาให้น้ำเปรี้ยวโอ้ย
แม่ติ๋ว ระวังมันโดดลงแล้วมันตกรถขึ้นตอนนั้นเด้อ
ไปเลยไปเลย
ขึ้นหลังเลยพี่ติ๋ว
ไม่เป็นไร
ติ๋วคนสวย เดี๋ยวจะไปออฟฟิศบ่ ไปออฟฟิศอัน ออฟฟิศมาที่พิษ มันเห็นมาแต่เห็นเจ้ามันก็ขึ้นรถเนาะน้องเปรี้ยว
อืมมันแลนน้ำโลด แต่มันก็แค่ขาเดียวเลย
ค่ะ
ท้องมันขึ้นมันบ่ขึ้นอืม
เขาก็เสียวเนาะ เสียวมันตนลง เอ้า
ไป
นิดหน่อยไปใส่ล่ะนิดหน่อยไปหาเล่นแล้ว
มันบ่สนใจ
แม่มาหาแม่เอาเขามาให้
ร้อยตั้งนานแล้วแต่ว่ามันติดอยู่นู่น
อืม
พร้อมที่จะจ่ายอยู่แต่ว่ามันติด
โอ้น้องเปรี้ยว อย่ากระโดดนะลูกนะอย่ากระโดดนะ
ฟังได้
เปรี้ยวอย่ากระโดดนะครับ
อ่าลงลงเจ้าลง
อืม
อ้าวอ้าว
อย่ากระโดดนะอ๋อไม่ลงอีกไม่พอ
ไม่กระโดดอีก
ติดใจ
มันอยากจะไปนั่นนั่น
ติดใจ
<laughs>
ติดใจแล้วไม่ยอมลงครับ
ยายไปไปอีกไปอีกมันบอก
ไปทางโน้นไป
หมอเปรี้ยวติดใจเหรอลูก
เอามันไปอ้างซุ่มนั้นได้ไปไปมันมักไปอ้างซุ่มนั้นแต่มันมักขี่รถมอ
หมอเปรี้ยวติดใจเหรอ ไหนอาทางไหน
มันมักอ้างบ้านนั้น
เอามามาเปรี้ยวมา
เดี๋ยวมันมักอ้างบ้านนั้นจ้ะ
ไปอีกลูกไป
มันได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมักอ้างอ้างเขา
ขึ้นไปนั่นเอานั่นแหละ ขึ้นเอาแขนจับตรงโน้นน่ะ
อืม
หมาหมาที่บ้านเราโอ้โหจับบ่านู่นนะ
ล็อก ถ้ามันสิลงก็ล็อกมันไว้เด้อ
หมาน้าเราน่ะจับบ่าขึ้นอย่างนี้เลย
เนาะหมาไปสวนยางเนาะปะซอน
เออ ไปจับบ่า
มันขี่รถเป็นเป็นเนาะพวกหมาไปสวนยางนะ
เออมันไม่นั่งนะข้างหน้านะมันนั่งข้างหลังนู่น
อืม อืม
ของใครอีก ไม่รู้
ต้นหอมกระเทียมก็งามอยู่นะ
ไม่รู้
อืมเดี๋ยวก่อน
หลานน้อยกับงานงานสมัครมาเรียกหลานเลย
เปรี้ยวมาแล้ว โอ้ โห เปรี้ยวขี่มอเตอร์ไซค์กับพ่อ
เอาลงพอจะเอารถไปคืนเขาก่อน
อ่ะรอบเดียวพอลูกรอบเดียวพอไป
พอละ
ไปไปซ้ายไปขวารอบเดียว
จับมันไว้เด้อเดี๋ยวมันจะวิ่งตามนะ
ครับ
ไอ้เปรี้ยวมันจะวิ่งโอ้โห
ให้มันวิ่งตามนั่นแหละไป
ไปไปกับ
เอารถไปคืนพี่ติ๋ว ไปวิ่งตาม
เล็บแม่งแดงก็เลยเนี่ยไป
ถึงว่าไอ้เปรี้ยวหายไปไหน
มาเปรี้ยวลงแน่แล้ว
มันไปนอนเฝ้าคอยอยู่คน
เดี๋ยวมันก็มา
ใจอยู่หันเลย
เปรี้ยวติดใจได้ขี่รถ
สบายแล้วอีเปรี้ยว
หนูก็ว่าอยู่มันก็โดนแท้มันก็ไปเล่นโดนแท้
มันไปนอนเฝ้าข่อยข่อยบ่เห็นมันหัวจนเหยียบขามันเอ๊ะคนว่ะอืมมานอนหยังอี
มันน้ำไก่ มันน้ำไก่ไปเลย
อืม
พี่ไปเก็บ เอา
วันนี้จากข่อยน่ะมันฮู้ว่าขาไก่อยู่เฮือน
จิตใจอยากขึ้นแต่รถ
มันฮู้คือหยังนี่
เดี๋ยวลงมา
น้ำเปรี้ยวเป็นเอามากแล้วเดี๋ยวน้ำเปรี้ยว
เดี๋ยวลงมาแม่หอมจะไปธุระ
เปรี้ยวเป็นเอามากแล้ว
มาพ่อมา
โอ้ยหมาเปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวหลงแม่แล้วเพราะว่าได้ขี่รถนั่นเอง เดี๋ยวจะน้องไม่ได้เอามาส่งเลยไปตามไก่ เอา
นั่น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 จับมันไว้เนี่ย นะ
มาบักหลามา
จะลุกไปลุกได้เลย
แม่จิเมื่อเฮือน
นั่น
เอ้ยเนาะ
แล้วเดี๋ยวรถออกปุ๊บขึ้นเลย
เนี่ยกระลุกไปนี้ไปใส่บาทนี่
มาแม่มาเร็วๆมามาอย่าหยามอย่าหยามมา
มันยามไหมนะมันยามไหม
มามาอย่าหยามบักนายน โอ้นางเสย นางเสย
โอ้ ยลูกร้องแม่บาทนี่นั่นแหละอย่าเมื่อหึงเมื่อโดน
เขาว่าอยู่มันก็โดนแท้เลยเฝ้าไก่
ว่าย้อนละไล่สดอยู่
มามา มาหาแม่มามามาเออแม่หอมจะกลับบ้านลูก อืมแม่บ้านจะกลับบ้านลูก
เขาถามหายายโจไปใส่อยู่นั่นแหละ เขาชาว ว่าเสียนั่นเอากล้วย ไปให้เขามันแดด
โอ้ ยน้ำเปรี้ยวมันก็หูจักสำบายเนาะ หูจักหอดเฮ็ดจังใดเขาสิสำบายนั่นนี่บักมาเอง มามา แม่บ้านมาส่งบักลาดินั่นแม่ไอ้นินมาส่งบักลา จะไป อีเปรี้ยวอีแม่บ่ไปดิ ไปละ <laughs> ให้ไปหานิดหน่อยก็เก้าละ บักเอ็นเอ้ย อ่ะจบคลิปสำนีกันเด้อค่ะผุนไปละ